ขอต้อนรับเข้าสู่ GenePlanet ชุดตรวจนี้จะช่วยให้รู้จักยีนของคุณ และสามารถนำมาปรับใช้เพื่อให้คุณมีสุขภาพที่ดียิ่งขึ้น ขั้นตอนการลงทะเบียนชุดตรวจ การเก็บตัวอย่าง การส่งตัวอย่าง และการรับผลการตรวจในชุดตรวจประกอบด้วย ที่เก็บตัวอย่างน้ำลาย คำแนะนำการใช้งาน กระดาษดูดความชื้น ถุงไบโอฮัซาร์ด ซองจดหมาย ข้อควรระวังก่อนการเก็บตัวอย่าง งดรับประทานน้ำและอาหาร งดสูบบุหรี่ แปรงฟัน เคี้ยวหมากฝรั่ง ก่อนการเก็บตัวอย่างเป็นเวลาอย่างน้อย สามสิบ นาที ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน GenePlanet ได้จาก App Store และ Play Store หากเข้าใช้งานครั้งแรกให้สร้าง Account ใหม่ หากเคยใช้งานแล้วเข้าสู่ระบบด้วย Username และ Password ที่ลงทะเบียนไว้ เมื่อเข้าสู่ระบบได้แล้วให้กดไปที่คำว่า Activate Your Test แล้วใส่รหัส Barcode และ Security Code เพื่อเป็นการลงทะเบียนก่อนการเก็บตัวอย่าง เก็บน้ำลายลงในหลอดเก็บตัวอย่างให้เสร็จภายในครั้งเดียวให้เขย่าหลอดเก็บตัวอย่างเบาๆ ตั้งหลอดเก็บตัวอย่างให้ตรง หมุนเกลียวกลวยเก็บตัวอย่างออก เขย่ากลวยเก็บตัวอย่างเบาๆก่อนดึงออก เพื่อให้แน่ใจว่าสารละลายด้านในไหลออกมาในหลอดเก็บตัวอย่างทั้งหมด หมุนฝาปิดจากด้านล่างของหลอดนำมาปิดให้แน่น พลิกหลอดเก็บตัวอย่างที่ปิดสนิทแล้วไปมาอย่างน้อย ห้า ครั้ง เพื่อให้สารละลายและน้ำลายผสมเข้ากัน นำหลอดเก็บตัวอย่างใส่ลงในถุงไบโอฮัซาร์ดพร้อมทั้งกระดาษดูดซับที่ให้มา จากนั้นนำใส่ลงในกล่องพลาสติก นำกล่องพลาสติกที่มีหลอดเก็บตัวอย่างใส่ลงในกล่องใส่ชุดตรวจ จากนั้นนำใส่ซองพัสดุที่แนบไปในชุดตรวจ ปิดซองให้เรียบร้อย หากไม่สามารถนำส่งตัวอย่างได้ภายในวันนั้น ให้เก็บตัวอย่างไว้ที่อุณหภูมิห้องห้ามแช่เย็น นำพัสดุส่งกลับ BIZGenes โดยส่งไปรษณีย์หรือติดต่อบริษัทขนส่งตามข้อมูลที่บริษัทให้ไว้ เมื่อผลการตรวจวิเคราะห์เสร็จเรียบร้อยแล้ว จะมีข้อความแจ้งไปยังอีเมลที่ลงทะเบียนไว้ คุณสามารถเข้าไปดูผลการตรวจได้ในแอปพลิเคชันที่ดาวน์โหลดไว้ หากมีข้อสงสัยสามารถสอบถามได้ที่ BIZGenes แอดไลน์ BIZGenes Official